ในวันนี้ผมจะมาแชร์ 3 บทเรียนสำคัญที่ผมได้ระหว่างการที่ผมพัฒนาตัวอยู่ ที่ผมได้มาแล้วมันมีผลกับชีวิตผมมากๆทำให้ผมกล้าที่จะทำอะไรที่แตกต่างและทำให้ชีวิตผมเรียบง่ายขึ้น แต่ก่อนอื่นผมขอเปลี่ยน shader ก่อนนะ โอเค ดีขึ้นเยอะ คุณรู้ไหมการที่ผมเอาแต่นั่งพูดหน้าจออะไรแบบเนี้ยมันทำให้ผมโคตรเบื่อเลย ดังนั้นแล้วผมจึงอยากจะถ่ายทอด3บทเรียนนี้ผ่านเกม Minecraft หรือโลกเหลี่ยมๆนี้ ที่ไม่น่ามีช่องพัฒนาตัวเองไหนน่าจะทำนะครับผมว่ามันต้องดีแน่ๆ นี่คือคุณ คุณเป็นผู้เล่น Minecraft หน้าใหม่ที่ได้ไปเห็นคลิปคนฆ่ามังกรแล้วอยากจะจบเกมแบบเขาบ้าง คุณเริ่มต้นในการตัดต้นไม้ใกล้ตัวคุณที่สุด ถัดไปคุณก็ทำโต๊ะ craft เพื่อทำที่ขุดแร่และคุณก็ลงเหมือง แต่คุณลงเหมืองไปได้ไม่กี่วินาที คุณก็โดน skeleton ยิงตายอย่างน่าอนาถ แต่คุณไม่ยอมแพ้จะเริ่มต้นใหม่ คุณกลับไปลงเหมืองอีกครั้งจากการ skeleton ขุดแร่ทำอุปกรณ์ และลงนรก คุณเข้ามาในนรกและพบกับ Nether Fortress ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใกล้ความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆ เอาน่า นี่มันก็เป็นเรื่องปกติ ไม่มีเส้นทางไหนโรยไปด้วยกลีบกุหลาบหรอก ตอนนี้คุณมาถึงช่วงท้ายของเกมแล้ว แค่กระโดดลงไปแล้วฆ่า Ender ดา ผมเข้าใจ คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ ในปลายดาบสุดท้าย คุณฟันมันจนสิ้นชีพ คุณมองดูแอนิเมชันการตายของ Ender Dragon ด้วยความภูมิใจที่ทำสำเร็จสักที ตอนนี้คุณคงคิดว่าเกมนี้มันจบแล้ว แต่คุณยังเดินได้ ต่อบล็อกได้ ตายได้ และเกิดใหม่ได้ ตอนนี้คุณเริ่มรู้แล้วว่าถึงแม้คุณจะฆ่า Ender Dragon ได้ แต่เกมไม่มีจุดจบ ในเกมนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่คุณต้องเผชิญ ต่อสู้ และค้นหา เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็คือการเล่นของคุณ ไม่มีบท ไม่มีสคริปต์ มีแค่โลกที่ยังเดินหน้าอยู่ตลอดเวลา จุดจบที่แท้จริงคือคุณตายในโหมด hardcore หรือคุณเลือกที่จะเลิกเล่นมันเอง เหมือนในชีวิตจริงที่เมื่อคุณทำเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งในชีวิตเสร็จชีวิตเราไม่ได้จบอยู่แค่นั้น เป้าหมายสำหรับผมแล้วมันก็แค่ส่วนหนึ่งของชีวิตที่มันจะเข้ามาและสอนบทเรียนมากมาย แล้วก็จะผ่านไปเหมือนสิ่งอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณไม่ได้ตายหลังจากที่คุณทำเป้าหมายสำเร็จถ้าไม่ใช่เป้าหมายที่คุณต้องสละชีพนะ คุณก็ยังต้องตื่นขึ้นมาในยามเช้าใช้ชีวิตเจอปัญหาชีวิตเหมือนกับทุกวันที่คุณยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังต้องดำเนินชีวิตและผ่านอุปสรรคมากมายในชีวิตของคุณที่เหลือ ตั้งเป้าหมายใหม่ๆจนกว่าคุณจะจากโลกนี้ไปจริง ๆ โดยที่ความหมายของชีวิตสำหรับผมแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของการตั้งเป้าหมายหรือการบรรลุเป้าหมายอะไร แต่มันคือการใช้ชีวิต เจออุปสรรค ผิดหวัง สมหวัง ประสบความสำเร็จและล้มเหลว นี่แหละคือความหมายของชีวิตสำหรับผม ดังนั้นแล้วอย่าให้เป้าหมายเป็นทั้งชีวิตของคุณ เพราะถ้าคุณประสบความสำเร็จคุณจะไม่เหลืออะไรให้ใช้ชีวิตอีกเลย อย่างที่เรารู้กันดีว่าเกม Minecraft มันไม่มีโต๊ะและเก้าอี้ ถ้าคุณไม่ลง mod แล้วนะ แต่ด้วยจินตนาการของผู้เล่น Minecraft ก็สามารถสร้างโต๊ะและเก้าอี้ด้วยของที่มีทั้งหมดในเกม รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ในโลกจริงต่างๆ ที่ถูกนำมาสร้างใน Minecraft โดยการใช้บล็อกต่างๆ มารวมกัน นี่เป็นสิ่งที่เกม Minecraft พยายามจะสื่อออกมามากที่สุด คือ อย่าให้ความจริงเอาจินตนาการของคุณไป อย่าให้บล็อกที่มีจำกัดหยุดให้คุณสร้างสิ่งที่คุณต้องการ อย่าให้เนื้อเรื่องของเกมหยุดให้คุณเล่นเกมอย่างที่คุณต้องการ เกม Minecraft จึงเป็นเกมที่มีอิสระสูงมาก เขาขั้นอยากจะทำอะไรก็ทำ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงคนเราไม่ได้มีอิสระเท่าในเกม ในโลกจริงมีทั้งกรอบสังคม ความสามารถ การเงินหรือโอกาสที่คอยมากดทับความคิดสร้างสรรค์ของคนเรา จนมีคำที่ผมเกลียดที่สุดก็คือ ความคิดสร้างสรรค์น่ะดี แต่ต้องมองความเป็นจริงด้วย เหตุผลที่ผมเกลียดคำนี้มากๆ เพราะคำนี้มันไม่เคยใช้ได้จริงสักครั้งเลย เรามีโทรศัพท์ใช้จนถึงทุกวันนี้เพราะคนที่ไม่ได้มองความเป็นจริงอย่างสตีฟ จ็อบส์คนที่ช่วงแรกๆถูกมองว่าเป็นคนบ้าเพราะมีความคิดแหวกแนว แต่ในทุกวันนี้ความคิดของคนบ้าคนนั้นอ่ะกลายเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้อย่างมือถือ หรือพี่น้องตระกูลไรท์คนที่สร้างต้นแบบของเครื่องบินมาทำให้เราสามารถบินขึ้นฟ้าได้ถึงทุกวันนี้ พวกเขาสร้างเครื่องบินขึ้นมาได้โดยที่ไม่ได้เรียนจบจากมหาวิทยาลัยไหน แต่เขาศึกษาและเรียนรู้ด้วยตัวเอง ซึ่งคนที่สร้างเครื่องบินได้โดยที่ไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยไหนมันอาจจะฟังดูบ้ามากแต่ ทุกวันนี้เรามองเขาเป็นอัจฉริยะ ไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนแนวความคิดหรืออะไร แต่เขาทำสำเร็จเขาจึงเป็นอัจฉริยะในสายตาคุณ แต่การที่ผมเอาแต่พูดกับคนสำเร็จเท่านั้นอาจจะฟังดูไม่แฟร์และทำให้คำพูดผมมันไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้นผมจะพาคุณไปรู้จักกับคนที่เกือบจะเปลี่ยนโลกได้ แต่เป็นแค่ไอ้โง่ในสายตาคนอื่นกัน อย่างชีอิสมาเอลชายชาวอินเดียที่มีความฝันที่อยากจะเห็นคนทั่วไปเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์แทนรถยนต์ เพราะสภาพจราจรในประเทศอินเดียที่การปาดหน้าแทบจะเป็นเรื่องปกติ เขาจึงอยากจะสร้างเฮลิคอปเตอร์ที่ราคาถูก ให้คนชะกาสามารถเอื้อมถึงได้ แต่เขาไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยไหนเลย มีแค่การศึกษาด้วยตัวเองจาก YouTube และวัสดุจากเศษขยะกับเงินจำนวนน้อยนิด แต่เขาก็กัดฟันสู้และพยายามต่อไปจนมาถึงช่วงทดสอบก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ใบพัดข้างหลังเครื่องหลุดออกมาและเข้าห้องนักบินจนชีอิสมาเอลเสียชีวิตทำให้โปรเจกต์นี้ไม่ได้ไปต่อและถูกจารึกไว้เป็นเพียงแค่คนโง่ที่ทำอะไรโง่ๆ มาถึงตอนนี้คุณก็น่าจะเริ่มคิดแล้วว่า นี่ไงมันต้องมองความเป็นจริงก่อนไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ คนบ้าอะไรแทนที่จะมาเรียนมหาวิทยาลัยมาเรียนใน YouTube แทน แต่ ถ้าผมบอกว่าพี่น้องตระกูลไลท์ก็ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยเหมือนกัน เขาศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองเหมือนชีอิสมาเอล ตรงนี้ผมไม่ได้หมายความว่าชีอิสมาเอลไม่ควรเรียนมหาวิทยาลัยนะ เขาควร แต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือ พี่น้องตระกูลไลท์กับชีอิสมาเอลเขาบ้าเหมือนกัน แต่คนแค่ประสบความสำเร็จแต่คนแค่ล้มเหลว สิ่งที่ทำให้ชีอิสมาเอลไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะความคิดของเขา แต่เขาแค่ทำได้ไม่ดีพอ ทั้งด้านความรู้ การเงิน และความปลอดภัยในการทดสอบ ลองคิดอีกภาพหนึ่งถ้าเขาไปเรียนมหาวิทยาลัยและมีงบมากกว่านี้ ตอนนี้คุณอาจจะดูคลิปผมผ่านเฮลิคอปเตอร์ของคุณในราคาที่เท่ากับรถกระบะก็ได้ ดังนั้นแล้วผมอยากให้คุณเลิกใช้คำว่าความคิดสร้างสรรค์ดี แต่คุณต้องมองความเป็นจริงด้วยเปลี่ยนเป็น สิ่งที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่คุณแค่ทำได้ไม่ดีพอ
คุณเกิดมาในโลก Minecraft แบบออฟไลน์ ไม่มีใครมาเล่นกับคุณ มีแค่คุณในโลกใบนี้ คุณต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวของคุณเอง หาทรัพยากรด้วยตัวของคุณเอง สร้างบ้านด้วยตัวของคุณเอง โอเค ตอนนี้คุณได้สร้างบ้านเป็นของตัวเองแล้ว เป็นไงบ้าง ใครต้องอยู่คนเดียว การทำอะไรด้วยตัวคนเดียว ไม่มีใครมาช่วยคุณ มันคงเหงาใช่ไหม แต่อย่างงอแงไปเลย นี่คือสิ่งที่คุณต้องอยู่กับมันให้ได้ แม้คุณจะเดินในเส้นทางไหนของชีวิตก็ตาม ยังไงคุณก็ต้องเจอสิ่งนี้ คือการอยู่คนเดียว
นี่เป็นหนึ่งบทเรียนที่ใครหลายคนก็น่าจะเข้าใจกันดี แต่หลายคนก็ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ เพราะมันยากตรงที่เราต้องแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียวโดยอุปสรรคทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว จึงทำให้ใครหลายคนไม่อยากอยู่คนเดียว แต่สำหรับผมแล้วชีวิตเราเกิดมาคนเดียว ตายไปคนเดียว ผมเชื่อว่าในชีวิตส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณอะยังไงมันต้องมีสักช่วงเวลาหนึ่งที่คุณต้องอยู่คนเดียวบ้าง ดังนั้นแล้วผมอยากให้คุณมีทักษะในการอยู่คนเดียวและอยู่คนเดียวให้เป็น ซึ่งการอยู่คนเดียวมันก็มีข้อดีหลายอย่างเลย ทั้งช่วยให้เราสามารถโฟกัสกับเป้าหมายได้มากขึ้น กลายเป็นคนที่ไม่ต้องการพึ่งพาคนอื่นสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียว เอ้ยไม่ถึงทุกอย่าง เพราะมาจากที่ไม่มีใครมาโอบเราไม่มีใครมาช่วยเราอะไรทั้งนั้น เราอยู่คนเดียวแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียว เจอปัญหาคนเดียวไต่ปัญหาคนเดียว สู้กับปัญหาคนเดียว เหมือนในเกมมาครับที่คุณต้องสู้ monster ด้วยตัวคนเดียวหาทรัพยากรด้วยตัวคนเดียวและไม่มีใครมาประทานให้คุณทั้งนั้นแหละโอเคทุกคนเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ ผมเชื่อว่าคลิปนี้หลายคนก็น่าจะชอบมั้ง ซึ่งคลิปเนี้ยใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับผมแล้วผมค่อนข้างจะชอบคลิปนี้มากเลย เพราะเป็นคลิปที่ผมอยากจะทำมันจริงๆ มันเป็นคลิปที่ผสมผสานระหว่าง value creator กับ content creator ที่ให้ทั้งคุณค่าและก็ความสนุกในแบบของตัวเอง พูดเร็วไปไหมเนี่ย สุดท้ายนี้สำหรับใครที่อยากจะหาเอกลักษณ์หรือตัวตนของตัวเอง ผมแนะนำคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่ผมมานำเสนอเรื่องของการหาตัวเองด้วยการก๊อปและหยิบยืมสิ่งที่ชอบจากการก๊อปนั้นมาใช้เพื่อสร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรละ บ๊ายบายครับ